สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Horizon นะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Onmyoji The Card Game กันเช่นเคยนะฮะ ผ่านไปนานมากๆประมาณ น่าจะประมาณ สองสาม เดือนเห็นจะได้ ไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะ ที่ว่าผมหายไปไม่ได้ลงคลิป เออ ก็ช่วงก่อนหน้านี้ผมมีธุระมีภารกิจที่ต้องไปทำแหละ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาอัพคลิปเท่าไหร่นะครับ ที่มาลงเนี่ยเพราะว่าอยากเล่นเฉยๆเลย <laughs> แล้วก็มันมีแพ็คการ์ดใหม่เข้ามา ก็เลยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆละ ก็เลยว่าจะมาลองลงคลิปให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะ ไม่รู้ว่ามีคนคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> ส่วนวันนี้ผมจะมาเล่น deck อะไร ก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดู gameplay กันเนี่ย เช่นเคยนะครับ เรามาดูความสามารถของชิกิงามิกับการ์ดต่างๆกันก่อนดีกว่านะ อ่า ซึ่ง deck ที่ผมจะเล่นวันนี้เนี่ยก็คือ deck stun นะครับ ตัวละครตัวแรกก็คือ ยูกิโอนะ เพิ่มการ์ด Snowball หนึ่งใบบนมือ เมื่อทำการ stun ชิกิงามิอีกฝ่าย หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ตัวที่สองนะครับ ยูกิโดจิ ยูกิโดจิจะไม่ได้รับ damage เมื่อทำการโจมตี unit ที่ stun อยู่ อ่า ตัวต่อไปตัวที่สามนะครับ ชิชิโอะ ได้รับโคมไฟสองดวงเมื่อชิชิโอะคืนชีพ ตัวสุดท้ายนะครับจะขาดไปไม่ได้เลยเป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ผู้นำจากผู้นำจากเผ่าหมอกฟ้านะครับ ซากุระยูกิฮิเมะ ทุกๆ turn เมื่อใช้การ์ดใบที่สองจากชิกิงามิเผ่าหมอกฟ้า จะทำ damage สองหน่วยแบบ projectile ต่อไปเรามาดูการ์ดที่จำเป็นกันบ้างดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมครับเท่านั้นนะ คืออ่าคนอื่นจะเอาไปปรับใช้เล่นตามความเขาเรียกว่าอะไรอะความถนัดของตัวเองได้ตามสบายเลยนะครับ มาใบแรกนะครับที่ผมคิดว่ามันสำคัญก็คือการ์ดนี้ครับก็คือ Evo Yuki Onna ความสามารถก็คือสามารถ stun ชิกิงามิอีกฝ่ายจากการโจมตีของยูกิโอนะได้เมื่อใช้การ์ด ก็คือมัน combo กับการใช้การ์ด Snowball อ่าก็คือปาใส่รัวๆเลย และผมคิดว่าการ์ดใบนี้ควรจะมีสองใบด้วยกันนะครับ เพราะว่าเผื่อจั่วไม่ได้อะไรอย่างนี้ กันไว้ ใบที่สองนะครับก็คืออ่าใบนี้ Spying Eye นะครับของซากุระยูกิฮิเมะ เมื่อจบ turn ของเราเนี่ยจะได้จะใช้โคมไฟสีดวง stun อีกฝ่ายแบบ projectile และจะได้รับโคมไฟหนึ่งดวงเมื่อใช้ spell card ใช้ combo กับ Snowball แล้วก็พวกการ์ด spell ต่างๆนะครับ เพราะว่าแต่ที่สำคัญอะสำหรับผมนะคือใช้ combo กับ Snowball อะอันนี้ดีที่สุดละเพราะว่า Snowball มันใช้แบบที่ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟอะเออ แล้วก็ใบที่สามนะครับของน้องชิชิโอนะใบนี้ Antler Gore นะครับ โจมตีแบบ piercing ก็คือโจมตีแบบทะลุ damage ส่วนต่างจากเลือดของอีกฝ่ายนะครับก็คือจะเข้าเลือดผู้เล่นโดยตรงเลย โคมไฟสองดวง ใช้โคมไฟสองดวงอ่าพลังโจมตีบวกหนึ่งและ Life Steal ใช้โคมไฟสี่ดวง พลังโจมตีบวกอีกหนึ่งและจะไม่ได้รับความเสียหาย ใช้โคมไฟแปดดวง พลังโจมตีบวกอีกหนึ่ง และโจมตีแบบ Double Strike นะครับ ก็คือมันเลือกได้สามแบบนะก็คือโคมไฟสองดวงสี่ดวง แล้วก็แปดดวงนะครับผม ส่วนใบสุดท้ายนะที่ว่าผมที่สำหรับผมนะ มันเป็นการ์ดที่เอาไว้ปิดเกมได้ ก็คือใบนี้ ของยูกิโดจินะครับการ์ด When the Snow Melts นะครับเอาไว้ปิดเกม ความสามารถก็คือจะได้รับ damage สูงสุดสามหน่วยต่อครั้ง ก็คือต่อให้โดนโจมตีแบบไหนก็ตามอะฮะ ไม่ว่าจะ damage เท่าไหร่ ก็จะได้รับสูงสุดแค่สามหน่วยเท่านั้น การ์ดใบนี้เนี่ยพลังโจมตีจะบวกหนึ่งทุกครั้งที่ทำการ stun unit อีกฝ่าย ระหว่างเกมนี้ ช่วง late game อ่ะมันจะพลังโจมตีเยอะมากๆเลย เพราะว่าเรา ก็คือตัวละครทุกตัวมันจะมีการ์ด stun อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะ late game อ่ะคือจะโหดมากๆนะครับ โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับ ถึงจะเป็นคลิปที่อัดไว้แต่ก็มีความตื่นเต้นนะ ที่แบบ ไม่ได้มา เออ ไม่ได้มาอัดคลิปอะไรเงี้ย นานมากๆ กลัวจะลิ้นพันกันแล้วก็พูดผิดพูดถูก ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ โอเค ผมสลับการ์ดได้การ์ด When the Snow Melts มานะครับ ก็แนะนำนะว่าถ้าได้การ์ดใบเนี้ยก็ให้เก็บไปเถอะ ผมว่าค่อนข้างจำเป็นเหมือนกัน
懐かしいな。森の匂い。
我が力を貸してやろう。
Turn ของอีกฝ่ายนะครับ
皆の無事こそ我が願いだ。
โอเค เขาเลือกที่จะไม่ ออกมาที่ Combat Zone เพราะฉะนั้นก็ได้โอกาสที่จะเอายูกิโรจิใช้การ์ด
僕は真冬の日に生まれたんだ。仲間がいなきゃダメだね。
Frost Wind นะครับ เนี่ยก็คือถ้าไม่มีชิกิงามิอีกฝ่ายใน Combat Zone จะ stun ใส่ผู้เล่นตรงข้ามก่อนนะครับ เมื่อเรา stun ใส่ผู้เล่นตรงข้ามแบบนี้ก็คือเขาจะไม่สามารถเอา ชิกิงามิเนี่ยออกมาโจมตีได้
覚醒。
แต่ว่าถ้า อีกฝ่ายเขามีการ์ดเขาเรียกว่าการ์ดอะไรนะผมไม่ได้เล่นนานการ์ด combat เออก็สามารถออกมาได้นะ
新たな絵巻を描くとしましょう。
โอเค ตรงนี้ผมก็เอาน้องชิชิโอะไปกัน damage ไปก่อนเหมือนเดิมนะฮะ ตอนแรกก็กะว่าจะ stun โอเทงูแต่ว่า คิดไปคิดมาเก็บไว้ใช้ช่วงที่มันสำคัญกว่านี้ดีกว่า
君が望んでいるのは何？その欲望、私が立つ。彼女と過ごした記憶が私を支える力になる。
อืม damage สี่หน่วยนะครับของ เขาชื่อว่าอะไรนะโจรุริปะ โจรุริเออโจรุริโกเซนนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ผม อยากจะลองหัดเล่นดูเหมือนกันเออด้วย
こぼれた涙は
ด้วยรูปร่างด้วยอะไรเงี้ยเออ
雪と化す。
<laughs> ดูน่าสนใจ
白い雪が舞う。
ผมใช้การ์ด Spying Eye นะครับ
すべての秘密
ซึ่งความสามารถเนี่ยก็
いずれ私の絵巻の一部に。
อย่างที่ผมเคยอธิบายไปไปแล้วเลยนะครับ แล้วก็ใช้
雪原の中に
การ์ด
あなたの心を封印する。
Avalanche นะครับของยูกิโอนะ ความสามารถของการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือสามารถฆ่าชิกิงามิ ที่ stun หรือ stun ชิกิงามิที่ไม่ได้ stun ได้นะครับ ก็เลือก stun โจรุริไปก่อนนะฮะ
大義のために。暴風降臨。翼よ、強風を起こせ。
ผมเกลียด spell ใบนี้ของโอเทงูมากๆเลย แล้วก็ฟอร์มแล้วก็ฟอร์มนี้ด้วย
時はいつ来るかな。
damage มันแรงอะทุกคน โอเทงูเนี่ยก็คือสามารถเคลียร์บอร์ดได้ดีมากๆเลย
目に映るすべてをこの筆に。
ต้องรีบจัดการนะฮะตรงนี้ โอเทงูอ่ะคือถ้าไม่รีบจัดการจะเป็นปัญหามากๆ ตรงนี้ผมใช้การ์ด skill
我を忘れれば絵の中の真意を理解。
Imitation ไปนะครับ stun ชิกิงามิหนึ่งตัวและเพิ่ม คุริกะมาคุริกะละมารุเออขึ้นมืออ่านยากมากๆ
風雪がすべてを洗い消える。
แล้วก็ใช้การ์ด Snow Gust นะครับทำ damage สามหน่วยและเพิ่ม Snowball ขึ้นมือ
我を忘れれば
แล้วก็ใช้การ์ดไอที่บอกเมื่อกี้แหละเออที่อ่านยากอ่ะเออ
絵の中の真意を理解できる。
<laughs> ความสามารถเนี่ยก็คือทำ damage สองหน่วยใส่ชิกิงามิที่ stun นะครับ ความสามารถของชิกิงามิ deck stun ที่ผมเลือกมาในครั้งนี้เนี่ยก็คือ
恐れることは
แต่ละตัวมันจะมีการ stun เพราะฉะนั้น
風はそなたの味方だ。
แต่ว่าจะว่าไงดีอ่ะคือต้องเลือกใช้ดีๆอ่ะทุกคนว่าจะใช้ตอนไหนกับตัวไหนอะไรยังไง โอเคผมใช้ Evo Sakura Yukihime นะครับ
紙に落ちる筆は魂を描いているのです。
ชิกิงามิเผ่าหมอกฟ้าของเราเนี่ยทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตีหนึ่งแล้วก็เลือดหนึ่งนะฮะ แล้วก็
さて、
ใช้การ์ด Outline Sketch
次はどのような作品を描こうかしら。
จั่วการ์ดสองใบแล้วก็ถ้าชิกิงามิของเราเนี่ยเป็นเผ่าหมอกฟ้าทั้งหมด จะทำการ Divination เออสามใบ ก็คือจะดูการ์ดบนสุดของ deck เนาะสาม สามใบ แล้วก็สามารถสลับไปใต้ deck หรือว่าสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยได้หมดเลยสามใบนะครับ
人々の願いには限りがない。
เนี่ยแล้วผมก็ทำการ stun แบบ projectile ด้วยจากความสามารถของการ์ด อ่าใบนี้ Spying Eye นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็คือหมด หมดสิทธิ์ในการขึ้น Combat Zone ด้วยตัวละครของ
冬は時に残酷になる。
อีกฝ่ายเขาด้วยแหละที่มันไม่มีการ์ด Combat Card เออ ผมพูดอะไรวะ ขอโทษนะครับ ไม่ผมไม่ได้กลับมาพูดนานอ่ะ แล้วผมแบบตื่นเต้น <laughs> โอเค ผมใช้การ์ด Forest Wind นะครับ stun ชิกิงามิ และทำ damage สามหน่วยใส่มัน อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้โคมไฟสองดวงเนี่ย จะใช้โดยที่ไม่ต้องเสียไฟได้ ผมก็ stun โจรุริไปก่อนนะครับ
雪も暖かいんだ。
แล้วก็ใช้การ์ด Shine of Snow นะฮะ การ์ดเนี้ยเนี่ย ผมแนะนำนะต้องใช้ตอนที่มีชิกิงามิหรือว่า unit ที่ stun บนสนาม อ่า เพราะว่าจะทำการ
咲きたまえ、
เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เลือดอย่างละสองหน่วยนะครับ
氷の花よ。
แล้วก็ใช้ Frost Dance นะฮะ โจมตีเพิ่มพลังโจมตีไป
小生の誘いを断る乙女は初めてだ。
อีกเหตุผลที่เล่น deck นี้เนี่ยเพราะว่ามี
風は恐怖を与えることも
อ่า skin form ของยูกิโดจิด้วยนะ สวยมากชอบเป็นการส่วนตัว
竜よ、すべてをなぎ倒す。
<laughs> โอเค อีกฝ่ายก็จบไปแหละ เพราะว่า ไม่สามารถขึ้น Combat Zone ได้ นี่แหละครับคือข้อดีของ deck stun ที่ผมชอบนะ
冬の波に誓って、
แต่ถ้าเจอพวกคาโอรุอะไรเงี้ยก็จะแย่เหมือนกัน
冷たいものは落ち着くんだ。
แล้วก็ผมใช้การ์ด When the Snow Melts นะครับ ซึ่งอีกฝ่ายก็กดยอมแพ้พอดี โอเค วันนี้ก็เอาเป็น น้ำจิ้มน้ำจิ้มประมาณนี้ก่อนละกันนะ แบบมาสั้นๆ ไม่เยอะมาก gameplay เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็น่าจะมาอัพคลิปให้ทุกคนดูกันอีกเรื่อยๆแหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาเล่นเกมนี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากอัพอยากมา คุยกับทุกคนในคอมเมนต์อีกเหมือนเดิมนะ <laughs> โอเค งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ